ถุงเงินสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณแม่ก่อนลูก อ่าน้องถุงเงินสวัสดีครับ
ครับผม
คุณแม่คณินค่ะ คุณ
คุณด่างมาทำไม
<laughs> คุณด่าง
คุณด่างคุณจะมาทำไมเนี่ย
<laughs> เห็นถุงเงินมาก็อยากมาด้วย
ไม่ใช่งานของคุณนะคุณด่าง เอาคุณด่างไม่ใช่งานของคุณนะเนี่ย
<laughs>
อ่า
ค่ะ
เออมันไม่ใช่งานของคุณนะเขาจะไปกินงานเฉพาะช้าง
อ่าน้องถุงเงินจะไปทานขนมและนมของคุณแม่คณินนะคะ
โอ้คุณด่างเนี่ยมาถ่ายคุณด่างด้วยเนี่ย เขาจะปิกนิกกันเนี่ย
อ่าคุณแม่คณินให้คะแนนน้องถุงเงินมาค่ะ
เขาจะไปปิกนิกกันเนี่ยกับช้างเนี่ยคุณด่างนี่โซโลเซเลจริงๆเลย
มาลูกมา
มา ก้อย อืม พระ
อ่า จะพาน้องถุงเงินไปปิกนิกค่ะ
อ่าไปปิกนิกครับเสือเตรียมพร้อมครับขนมพร้อมครับ
อ่า
ก้อย
อ่า
ดูคุณด่างคุณด่างก็สลอเสเลมาด้วย
<laughs> ไอ้ด่าง <laughs> ด่างก็จะมาด้วย
คุณด่างก็จะสลอเสเลมาทำไมเนี่ ย
มาด้วยประจำเลยด่างอ่ะ
เจ๊มันเชะบ่ล่ะ
อ่า น้องถุงเงินก็ได้มาถึงแล้วนะคะ
เอาเอา
เนี่ย
มีไทยมันรู้หัวน่ะ
เออดูบรรยากาศสวยๆค่ะ
อ้าวพาน้องมาปิกนิกเอา
อ่า น้องถุงเงินมาปิกนิกแล้วค่ะ
เอ อมาดูมา
อ่า คะแนนที่คุณแม่คณินให้น้องถุงเงินมาค่ะ
เออ มามา
วันนี้วันเกิดแม่คณินค่ะ
เออนั่งลง
อ่า น้องถุงเงินขอขอบคุณครับคุณแม่คณินก่อนลูก
ขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
คัรับอ่ามาปิกนิกกันดีกว่าเร็วน้องถุงเงินนั่งลงแล้ว
บ อ่า อ่านั่งลงทานเลย
เกิดเพิ่นบ่ นั่งลง นั่งลง
อ่านั่งลงเร็วพ่อจะให้ทานลูก
เอ อนั่งลงเร็ว
อ่า ขนมเยอะแยะเลย
อ่า
อ่า
อ่าเราปิกนิกกันดีกว่าอ่า
อ่า
เอา เอากินขนมเร็ว
อ่า
คุณด่างเธอจะมาทำไมเนี่ย
น้องถุงเงินขอให้คุณแม่คณินจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
อ่า
อายุมั่นขวัญยืนค่ะ
อ่า ดูเสือด้วย
ดูน้องถุงเงินนั่งกินอย่างเรียบร้อยเลยค่ะนั่งกินอ่ะ
อ่า
กินขนมกินนมกัน
<laughs>
อ่าดูสิ นู่น ตะวันจะตกดินแล้วค่ะ บรรยากาศตะวันจะตกดินค่ะ
คุณด่างเธอมาทำไมเนี่ย
วันนี้ตะวันจะตกดินค่ะ วันนี้อากาศก็จะครึ้มครึ้มหน่อยค่ะ ที่บ้านน้องถุงเงินอากาศจะครึ้มหน่อย เหมือนจะมีพายุเข้าค่ะ
อ้าว คุณด่างเธอมาทำไมดูด่างนะ
<laughs> ดูด่างสิ
<laughs>
ยืนจ้องพี่ถุงเงินเลยด่าง
ด่างก็มาเฝ้า
ด่างไอ้ด่าง
อ้าวนมมาพี่มิ้วครับ
อ่า กินนมแลคตาซอยนะวันนี้น้องถุงเงิน
นมนมเร็วเร็ว เอา
มานั่งปิกนิกกันกับสองคนกับพ่อค่ะ
อ่า
สามกับคุณด่าง คุณด่างก็มาเป็นเพื่อน
<laughs>
อืม
เอา
เอาหมดแล
เออ้
ว
อ้าวโอเคหนึ่งขวดผ่านไปเอา
จ้า
ขนมต่อ วันนี้กินมากินขนมเยอะจังเลย ถุงเงินนี่เอาดูตาม
อืม ให้ว่านอนสอ้นง่ายแบบนี้นะคะ
โอ นั่ง
คุณลูกค่ะ
ดูคุณด่าง คุณด่าง
<laughs>
คุณด่างก็เฝ้าครับ
อ่า อ่า ดูด่างก็เฝ้าพี่ถุงเงินค่ะ น้องด่างก็เฝ้าพี่ถุงเงิน
เอาโอ้
คงจะคิดว่าโอ้ยพี่ถุงเงินนั่งทำอะไรเนาะนี่
นี่ยายด่างนี่ยายด่าง
<laughs>
ยายด่างเข้ามากินเหรอ
อ่า
ยายด่างเพื่อนคู่ใจครับเนี่ยคุณด่าง
อ่า เพื่อนน้องถุงเงินค่ะ ไปไหนมาไหนไปด้วยกันค่ะ
เออ ไอ้ด่างเอาด่างเอา กินไหม
กินเป็นไหม
โอ้กินเป็นอยู่ไอ้ด่างกินขนมนี่เป็นอยู่
อ่า อ่า <laughs> ด่างกินขนมเป็นด้วยเหรอลูก
ด่างมามา
เออวันหลังเดี๋ยวให้ตาซื้อให้ด้วย
เออ ขอบคุณคุณแม่คณิงนะครับ
จ้า น้องถุงเงินขอขอบพระคุณคุณแม่คณินนะคะ
โอ้นั่งเรียบร้อยจังเลย
จ้า ที่เติมคะแนนให้น้องถุงเงินได้ทานขนมได้ทานนมค่ะ ขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
โอ้กองเยอะแยะเลยเอ้า
อ่าลุกทำไม เหนื่อยแล้วเหรอลูก
นั่งลงก่อนลูกนั่งลงก่อน
เอ้ยเออตั้งท่าใหม่ลูก ท่าใหม่ตรงนั้นปวดขาแล้ว
ข้าม
เอาตาก็ช้า
เอานมก่อนลูก
อืม
เอ๊บเอ๊บ
อืม
นมแบบนี้ไม่ดีว่ะ
สู่นมขวดบ่ได้
อืมดูน้ำขวดไปแล้ว เอา สู้น้ำขวดไม่ได้วะแบบนี้ กินขนมดีกว่าเอ้า อ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ครับ
จ้าน้องถุงเงินขอให้คุณแม่คณินจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอให้คุณแม่อายุมั่นขวัญยืนค่ะ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกลูกหลานหลานและน้องถุงเงินตลอดไปนะคะ <laughs> ดูคุณด่างสิ
น้องถุงเงินกินอย่างแบบเรียบร้อยเลยครับคุณแม่
ดูคุณด่าง อ้าวแบ่ง แบ่งน้องด่างด้วย
ด่างก็หิวด้วยเหรอ
อ่า
เอาด่างเอากินเป็นไหมมานี่มามา ด่างก็อยากกินด้วยโอ้ยด่างกินไม่เป็น คุณแม่ด่างกินไม่เป็นโอ้ยด่างกินเป็นอยู่
<laughs> อ่า น้องถุงเงินกินอะไรเป็นน้องด่างก็กินเป็นหมดเลย
กินเป็นด้วยเหรอด่างไอ้ด่าง ไอ้ด่างไอ้ด่างก็มาเฝ้านี่
<laughs> อ่า มาเฝ้าน้องถุงเงิน
ไอ้ด่างอิจฉาถุงเงินหรือเปล่าเนี่ย
อ่า น้องถุงเงินมีแม่แม่ส่งคะแนนให้กินนมกินขนมอยู่บ่อยๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณคุณแม่แม่ค่ะ ที่เติมคะแนนให้น้องถุงเงินได้ทานขนม ทานนมค่ะ
นี่ไอ้ด่างเขากินวันนี้เป็นเขากินขนมนี้ไม่เป็นหรอกไอ้ด่างเอา เออ
ดูเสียงสิ
ปิกนิกครับวันนี้มาปิกนิก มาไกลๆอย่างนั้น
ดูเสียงสิ อร่อยไหมคร
โอ้ยเยอะแยะเลยั
บ อืม
ด่างเขากินขนมนี้เป็น
อ่า
ด่างไอ้ด่างมา เจ้าด่างมา
เดี๋ยว
ให้ด่างกินไหมโอ้ไม่ให้กิน
โอ้ไม่ให้เลย
ไม่ให้อยากให้ด่างกินเลยไอ้ด่าง
ไม่ให้ด่างเลย อ้าปากเลย
อ่า
แบ่งกันค่ะ เป็นเพื่อนกันก็แบ่งกันสิลูก
ไอ้ด่างกินอ้วไอ้ด่างกินได้ขนมไอ้เมื่อกี้ ขนมปังอ่ะกินเป็นอยู่
อ่า
เออเออ
อ่า
ปิกนิกครับปิกนิกชายไอ้กลางทุ่งนานะครับแม่แม่
จ้าโน่นตะวัน ตะวันกำลังจะตกดินค่ะ
อ่า พาน้องมานั่งกินปิกนิกอ้าวลูกหลานเอ้ย อู้ขนม มาดูขนมสิคุณแม่เอ้ยกองเบลอเลยครับ โอ้
อร่อยไหมครับ ไดโนเสาร์ลูกอร่อยไหมครับ
อารมณ์ช้างกินไดโนเสาร์ครับ
<laughs> น้องถุงเงินกินไดโนเสาร์อร่อยมากเลยค่ะ
ชอบกินครับขนมครับ
อืม
โอ้ดูจะด่าง <laughs> ดูด่างสิ
<laughs> หมดแล้วลูก
ดูเขามานั่ง
ขนมปังหมดแล้ว
ดูไอ้ด่างเขามานั่ง
<laughs> ดูก็นั่งสลอน
ไอ้ด่าง
<laughs>
อ่ะกินนมก่อนลูก ด้วยด่าง <laughs> ให้ตายจะได้เป็นน่าสงสารแบบบักดังแต่ของกินว่าเป็นคือเขานี่เอา เอาหลับปาก
อ่าอาปากกินนมอ่ะ วันหลังให้พ่อซื้อนมขวดนะลูก
เอา
พอแล้วลูก
เออเอามา
ถามไหม
<laughs> โอ้คายเป็นด้วยครับ
<laughs> ขายออกเลย
โอ้เก่งมากเลยครับคายด้วย พอฟันนึกว่าไม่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 คายนะครับ
<laughs>
ร้องกลัวเราดึงออก
สงสัยไม่หมดนะกลัวดึงออก <laughs> กลัวพ่อเอาออกที่ไหนได้หวงนม้ยังไม่หมด
เออเกลือดึงออก โอ ยไม่ดึงหรอกครับพ่อหนุ่มรูปหล่อ
<laughs> พ่อก็กลัว ลงคอเนาะ
กลัวติดคอลูก
ไปแย่งออกมาแล้วร้องเลยค่ะ
อ้าวนมต่อนะครับคุณแม่คณินครับโอ้ยดูกลองดูกอง
อ๋อลูกชายแม่คณินเนี่ย
ดูกองขนมสิคะ
ลูกชายแม่คณินเดี๋ยวนี้บังคับไม่ได้เลยนะคะ
คุณด่าง ดูคุณด่าง
เวลากินบังคับไม่ได้เลยค่ะ
ดูจะดังมั้งจะดัง
ดู น้องด่างนั่งชุนั่งเป็นกำลังใจให้น้องถุงเงินค่ะ
จะดังนะ
อืม เขาดูด ดูดกินค่ะ
ดูกินเลยนะ
ดูดกิน
เก่งเลยนี่พ่อฟันนึกว่าไอ้จะจะกินไปทั้งไอ้
เดี๋ยว
นี้
โอ้ นั่งกินจนหมดชิปเลย โอ้ ลูก
รูปหล่อมากเลยลูกคุณแม่คณิงเนี่ยดู
เออ อ่า หมดเลยค่ะ
น้องตอกปกตินั่งไม่นานขนาดนี้นะวันนี้ได้กินขนมแล้วทำไมแบบนั่งนานเลยนะวันนี้นะ
จ้า อ่า ดูบรรยากาศตอนค่ำค่ะ ตะวันจะตกดินค่ะ
วันนี้
อ่า
วันนี้แบบบรรยากาศแบบสุดยอดจริงๆวันนี้ แล้วยายด่างเขาก็มานั่งเฝ้าด้วยนะครับคุณแม่
อ่า <laughs>
เอาด่างอ่ะกินเป็นไหม เอาด่างอ่ะ
โยนเนาะเป็นหยัง
โอ้ด่างก็กินเป็นด้วย
ดูดูเขางอน ดูเขางอนเขาเอามือ
เขางอน ป้อนไอ้ด่าง ป้อนไอ้ด่างเขางอนดู
<laughs> เขาเห็นพ่อป้อนด่างแล้วเขางอน <laughs> ลูกชายแม่งอนใหญ่เลย งอนตาใหญ่เลย <laughs> ก็เอามือมา ไขว้ขาค่ะ
เอาด่างเอา ดูนะจะให้ด่างนะคุณแม่ดูนะจะให้ด่างแล้วก็จะโกรธ
โยน
ไอ้ด่างก็กินด้วย
พอแล้ว พอแล้ว
โกรธไอ้ด่าง
พอแล้ว อย่าเอาใจด่างสิ โกรธแล้ว
ไอ้ด่างก็อยากกินด้วยเนาะ
ดูเอามือลงเลย อ่า
เออขอบคุณคุณแม่คณิงมากนะครับสำหรับคะแนนนะครับผม ด่างก็ได้กินอิ่มด้วยนะครับเนี่ยเพื่อนคู่ใจเขา
<laughs>
เพื่อนคู่ใจของน้องถุงเงินนะครับคุณแม่ คือด่างเลย
อยู่เฝ้าน้องถุงเงินเลย
เอาด่างเอา ด่าง <laughs> อ้าวไม่กวนล็อกไม่กวนล็อก
พอละมั้ง อ่าหมดแล้วใช่ไหม
ยางเหลืออยู่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นมเหลืออยู่หนึ่งครับ
สำหรับคลิปน้องถุงเงินมาปิกนิกนะคะวันนี้น้องถุงเงินมาปิกนิกค่ะ
ปิกนิกอ่าถุงเงินมาปิกนิกครับ
จ้าคุณ
เอาด่างด้วย ด่างด่าง
ขอบพระคุณคุณแม่คณิงนะคะที่เติมคะแนนให้น้องถุงเงินค่ะ
คุณแม่ด่างก็กินด้วยนะ
น้อง
ด่างก็ชอบด้วย
วันนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่คณินค่ะ
อ่าขอให้พ่อแม่คณิงนะครับแหมด่าง
อ่า
ไอ้ด่างทำไมเนี่ย
ไหล
ไอ้ด่าง <laughs> ด่างนี่ทำไมชอบหยอกเนี่ยด่างจะมาหยอกเนี่ย
เออ หวงขนมน่ะ
ไอ้ด่างห่วงขนม
เออหวงขนม อ่าน้องถุงเงินขอให้คุณแม่คณินจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาค่ะ ขอให้เงินไหลนองทองไหลมาค่ะเงินทองไหลมาเทมานะคะ
โอ้คุณแม่เก่งมากเลยนะเนี่ย
อ่า ขอให้คุณแม่อายุมั่นขวัญยืนค่ะอยู่เป็นร่มโพล่มไทรของ
โอ
ลูกๆห้ลานๆและน้องถุงเงินตลอดไปนะคะ
ของครับ กล้วยด่างแย่งครับกล้วยด่างแย่ง
<laughs> อ่าหมดแล
โอเคครับหมดแล้วครับอ่าลุกขึ้นเลยครับรูปหล่อ
้วค่ะ อ่าลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นขอบพระคุณคุณแม่ก่อนลุกลุกขึ้น
ขึ้นกับลูก
อ่าลุกขึ้นครับอ่าสวัสดีคร
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ับ สำหรับคลิปนี้น้องถุงเงินขอฝากขอบพระคุณคุณแม่คณินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องถุงเงินด้วยนะคะจะได้ทำคลิปใหม่ๆให้คุณแม่คุณพ่อได้รับชมค่ะ อ่าสวัสดีคร
ขอบัคุณคร
บ ขัอบคุณครับ
บ อ้าว action รอเลยแล้วลูก action รอเลย
ครับ action สวยๆหล่อๆ
หัวขา ขา
จ้า
โอเคครับ
จ้าขอบ